เทคนิควิธียังไงเราก็เลือกหาตัวที่ตรงที่สุดว่าไม้บางทีมีคดมีงอคดงอเอาไว้ทำพวก ตัวขวาง แต่เฟอร์นิเจอร์ built-in ไม้โครง แม้ไม้จะคดงอเราทำพังได้ แต่ไม้สังเคราะห์จะยากหน่อยคดงอแล้วก็งอเลย นะ เลือกมาเลยครับเลือกมาเลยใครก็ได้เลือกช่วยกันตัดเลือกมา เราตัดที่70เท่าไหร่นะ 71 จุด เราต้องบวกอีกหนึ่งเป็นเท่าไหร่ เราตั้งเลยเราก็ตั้งตัดก็คือ เราตั้งตัดเราอาจจะใช้ไม้อะไรก็ได้ใช้ไม้หนากว่านี้อะไรก็ได้อย่างนี้ล็อกแล้วก็ทำการตัดหรือไม่ก็ขีดอันนี้ก่อน ไม่ต้องตัดหัวไม้นะเพราะอะไรเพราะยังไงเราก็ตัดอยู่แล้วนะบางคนจะมาตัดพวกไม้โครงตัดหัวไม้ทิ้งก่อนเสียเวลานะครับดังนั้นเราก็ผมยืมปากกานิดนึงเราก็เขียนอย่างนี้เราก็จับอย่างนี้นะครับวัดจากด้านนี้มาคือ72จุดเท่าไหร่นะ 72.7 อยู่ตรงนี้ ซึ่งเป็นการเผื่อตั้ง1 เซน อย่าให้มันขาดก็แล้วกันอย่าให้มันตัดน้อยกว่านี้มากกว่านี้ได้ไม่ได้แต่เสียไม้ก็จะมากขึ้นการเสียไม้ด้านความยาวมากไม่น่าเกลียด แต่ถ้าการเสียไม้ด้านกว้างมากมันน่าเกลียด นะมันขยะเหลือเยอะซอยออกยาวแล้วก็ไม้มันเกิดความไม่แข็งแรงนะครับดังนั้นเวลาเราจะตัดนะครับ ทีนี้เอาไม้นี่ลงนะครับเอาไม้ลงเราก็ตัดให้มันลงนี้ก่อนก็ได้ตัดให้ลงเราตัดตรงนี้ก่อนเพราะผมจับตัดนี้ ผมตัดอย่างนี้นะครับ ผมรู้แล้วใช่ผมก็อาจจะเอาไม้อย่างนี้หรือไม้ใหญ่กว่านี้เนี่ยจับอย่างนี้ แล้วปากกาหนีบอย่างนี้ หรือใครมีเครื่องดีๆก็ได้แต่อันนี้ผมเขียนแบบเครื่องบ้านๆช่างเฟอร์นิเจอร์ทั่วไปมีนะครับเพราะเวลายกไปไหนมาไหนมัน เก็บแล้วไม่ค่อยเวลาหายไม่น่าเสียดายเท่าเครื่องแพงๆนะครับ ตัดอย่างนี้นะครับ ได้แล้วหนึ่งวิธีนะครับถ้าเจอไม้เนื้อแข็งนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยมันจะเหลือเศษเหลือแง่งนะดังนั้นเวลาตัดเนี่ยเราพยายามเราควรสลับเนี่ยอย่างนี้ตัดอย่างนี้เราก็สลับไปนะครับ เก็บไปปั๊บ ตัดมานี้ปั๊บ เราก็ อันที่เหลือเนี่ยเราก็สลับนี้ไปเพื่อเป็นการป้องกันนะ จับอย่างนี้ เอาโครงมา เดี๋ยวระวังใครจะมาตัดมาตัดได้เลยเครื่องหยุดเรามาตัดใครก็ได้มา ปากกาไทยตรงนี้ ตัดได้เลยครับอยู่ใกล้แล้ว จับประมาณนี้โอเคนะส่วนด้านนี้นะ อาจจะอธิบายว่าถ้าเป็นพื้นไม้เนี่ยถ้าเราปล่อยให้ร่วงเนี่ยมันจะพังพื้นก็เสียหายเวลาจะประคองตัวนี้ ไม่ให้โครงนี้มันไปก่อนสมมติว่าอย่าเพิ่งจับตรงนั้นผมเสียวนะ เวลาเราจับอย่างนี้อย่าดันไปนำหน้ามันจะดีดไม้ดีดมันจะ ดันมาข้างหลังดังนั้นเวลามันจะหลุดจะขาดปั๊บให้เอามาด้านหลังมันจะไม่เหวี่ยงนะ ลองดู โอเคพอได้อยู่จับแบบนั้นหรือจะจับทางนี้ก็ได้ตามถนัดใครลองตัด เป็นกี่อันนะที่เราจะใช้
6ครับ
6 อัน
เอาเลยครับ
6ใช่6 อันมันมี3เอง มี3อย่างนี้คือเริ่มจะดีด อย่างนี้มันจะเริ่มจะดีด มันจะดีดแต่ไม่เป็นไรดีดอย่างนี้ดีดไม่แรงมันแต่ให้รู้ว่ามันจะดีด เครื่องดูเหมือนเสียงถ่านจะหมด ทีนี้ไม่ต้องจับแล้วทางนี้ไม่ต้องจับปล่อยไปเลย ดึงออก โอเค เราตัดอย่างนี้ ตัดได้6ต่อไปเป็น8เท่าไหร่นะ8เท่าไหร่นะ
ตั้งใช่ไหมครับ
แล้วบวกเลยอันนี้ไม่ต้องล็อกเพราะว่ามันน้อยเราวัดตัดเลยวัดแล้วก็ตัดเลย
เนี่ย
ใครวัดตัดเลย วัดเอา
พระอาจารย์เนาะ
วัดตลับเมตรเลยนะ
โต๊ะสนามโต๊ะสนาม
เผื่อแล้วใช่ไหม อย่างนี้นะครับเวลาเราทำเองนะครับ เครื่องเลื่อยเนี่ย ที่มันจะอันตรายที่สุดก็คือการตั้งเครื่อง ซอยช่วงจังหวะเราซอยแผง บางครั้งเนี่ยเราต้องถึงแม้เราจะเป็นคนใจร้อนถึงแม้เราต้องคนทำงานคล่องแต่เวลาใช้เครื่องต้องใจเย็นนะไม่ว่าจะเป็นเวลามันเบียดอะไรเงี้ยก็คือซอยค่อยๆตามกำลังมันตามปกตินะไม่รีบนะครับเพราะว่ามันมีโอกาสนะครับเพราะว่าที่บอกเนี่ยก็คือมีรุ่นธันวาคมเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ย ท่านรองคนเขาบอกเป็น รองเขตจรัญสนิทวงศ์แกเคยมาเรียนที่นี่แล้วก็ส่งลูกน้องมาเรียน2 คนผัวเมียนะครับแล้วพี่เขาก็ทำงานก่อสร้างคล่องแคล่วว่องไวมานี่ก็คล่องผมก็พยายามบอกว่า ทำงานพวกนี้อย่าไปทำเร็วมากนะโดยเฉพาะพวกเครื่องนะแต่ตอนลุกมาทำงานให้ลุกมาทำเร็วๆอย่างลูกน้องผมสอนอย่างนี้แต่เครื่องบางครั้งอย่าไปเร็วรู้สึกจะโดนตรงนี้ แต่ยังไม่ถึงกับขาดดังนั้นให้ระวังที่สุดเลยนะครับดูจังหวะมันนะอย่าไปนั่นไหมนี่ที่บอกคือเป็นการเตือนเราจริงๆมันไม่อันตรายหรอกแต่ที่อันตรายก็คือการประมาทหรืออะไรนี่แหละพวกเครื่องเลื่อยนะครับดูดีๆนะครับ ตรงนี้ใช่ไหม นี่เราก็เทียบให้ใกล้ก่อน ประมาณนี้เราเปิด นี่ให้มาจับทางนี้จับเดอย่างนี้ แล้วช้าๆแล้วดันทางนี้ออกดันทางนี้ออกมานี่เนี่ยดันอย่างนี้มันไม่ดีนะอันนี้แต่ทาบอีกอันก็ได้ทาบอีกอันเลยจับเสมอเลยเสมอยัง จับโอเคทำแบบเดิมลองทำแบบเดิมดู แล้วก็บิดบิดบิดทางนี้ ประมาณอย่างนี้นะครับ นี่ได้2ต่อไป25อันคือตั้งที่เท่าไหร่นะ 46.9 ตั้งเลยครับเอา25อัน ใครลองทำดู เอาตัวนี้ล็อกก็ได้เนี่ยเอาตัวนี้ล็อกก็ได้ ตั้งแล้วตัด25อันเลย การตัดแบบนี้เครื่องอย่างนั้นก็ตัดได้นะครับ เครื่องตัดองศาเครื่องอะไรก็ตัดได้แต่ อาจจะไม่ต้องสอนแต่สอนแต่ละนี้บอกอันนั้นเดี๋ยวเวลาตัดอาบานอลูมิเนียมเพราะมันเป็นใบอลูใช่อลูมิเนียมนะ
ลองดูครับลองดู
ตั้งตัดเลยครับวัดเลยไม่ต้องกลัวไม่ต้องอายเพราะตอนสมัครมีแต่คนกลัวว่าไม่ได้ลงมือนะครับ
เอาเลยครับ เอาแล้ว
วัดเลย อันนี้อาจจะวัดอย่างนี้ก็ได้ครับวัดจับอย่างนี้แล้ววัดหมาเรื่อยเลยวัดหมาเรื่อยเลยใช้ตลับเมตร การวัดแบบนี้จะง่ายกว่าแต่วัดแบบนี้หรือวัดอย่างนี้ แล้วดึงมา40เท่าไหร่นะ ขยับไปนี่หน่อย ที่เราก็ดันไปทางโน้น ดึงไปโน้น ไปอีก ประมาณนี้เนี่ยประมาณ ล็อก
อันนี้เราจะตัดเท่าไหร่ครับผม
46.9เป็นตัวขวางตัวล็อกเมื่อกี้อยู่ไหน
46.9 ให้เลือกจากฝั่งด้านในเหรอฮะ
ใช่ตัวขวางด้านใน
ด้านในใบนี้เหรอฮะ
อ๋อ วัดทำไว้ด้านนี้เราจะใช้ไม้ด้านในให้อยู่ฝั่งนั้น
ครับผม
ถ้าเราใช้ไม้ฝั่งนี้ให้อยู่ฝั่งนี้
ครับผม
แต่อันนี้เราเผื่อไปครึ่งเซน ดังนั้นมันขาดเกินหน่อยไม่เป็นไร นะเราเผื่ออยู่แล้ว ตัดเลย เราจับตัดอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ การวิธีการทำอีกง่ายหนึ่งนะอย่างนี้สมมติ